การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง ย้อนอดีตกลับไปเป็นแมว สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง เก้า หก แปด หนึ่ง
ย้อนอดีตตอนที่หนึ่ง ลมพัดเปลือกไข่ เจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนกิ่งของต้นอูถงรีตามองแสงแดดที่สาดส่องลอดผ่านระหว่างช่องว่างของใบไม้เข้ามาจากนั้นยกอุ้งเท้าถูใบหูขยับท่าทางให้อยู่ในท่าที่สบายพลางหาวออกมาหนึ่งครั้งยามบ่ายในเดือนกันยายนแสงอาทิตย์กำลังดีเหมาะมากที่จะนอนกลางวันเจิ้งท่านเป็นแมวแต่เป็นแมวที่เคยเป็นคนมาก่อนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เสียแล้วเมืองที่ไม่คุ้นตาบ้านที่ไม่คุ้นเคยผู้คนที่ดูแปลกหน้าตัวตนใหม่ที่แปลกเสียจนทำให้รู้สึกหมดหวังโลกที่ดูกว้างใหญ่อีกทั้งยังย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสาม แต่ก่อนเจิ้งท่านเป็นคนที่ไม่ชอบแมวเรียกได้ว่าเกลียดสัตว์ชนิดนี้เลยแหละเขารู้สึกว่าแมวเป็นสิ่งมีชีวิตเทียบเท่ากับโรคประสาทแต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นสัตว์ชนิดนี้ไปเสียได้นี่กรรมตามสนองเหรอเจิ้งท่านยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนดีนักเคยรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเคยวางเพลิงเล็กๆก็หลายครั้งมีชีวิตเสเพลหายใจทิ้งไปวันๆแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยฆ่าใครหากจะใช้ตรรกะความคิดในแบบของเขามาพูดหลักก็คนเลวกว่าเขามีตั้งมากมายแล้วทำไมถึงเป็นเขาที่ต้องมารับกรรมนี้มึนงงทำอะไรไม่ถูกโกรธหมดหวังในขณะที่เรื่องทุกอย่างยังไม่ชัดเจนและไม่สามารถทำอะไรได้นั้นเจิ้งท่านคงได้แต่ใช้คำพูดที่ว่าลมพัดเปลือกไข่ถึงจะร้าวหรือแตกเสียบ้างอย่างไรแต่ตัวเราก็ยังคงเป็นตัวเรามาปลอบใจตัวเองสามเดือนผ่านไป เป็นช่วงเวลาฤดูหนึ่งในสี่ของปีวัฏจักรของธรรมชาติได้หมุนไปแล้วเก้าสิบองศาทำให้จิตใจของเจิ้งท่านจากที่สับสนกระวนกระวายก็สงบลงค่อยๆคุ้นเคยไปตามกาลเวลาบางครั้งการอยู่แบบไร้เป้าหมายให้ชีวิตผ่านไปวันๆก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่นี่คือมหาวิทยาลัยชูหัวอายุกว่าร้อยปีที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนข้อดีของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ก็คือมีเนื้อที่มากพื้นที่สีเขียวกระจายอยู่ทั่วทั่วบนถนนใต้ต้นไม้บางครั้งมีนักศึกษาเดินผ่านไปมาบรรยากาศของที่นี่สงบแต่กลับไม่ดูน่าเบื่อขาดสีสันเจิ้งท่านพักสายตาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้สักพักก็ถูกเสียงสุนัขเห่าปลุกให้ตื่นจากภวังค์ เขาขยับใบหูถึงไม่หันไปดูก็รู้ว่าเป็นใครที่กำลังส่งเสียงหนวกหูนี้อยู่ห่างออกไปจากเจิ้งท่านร้อยเมตรมีสุนัขสีน้ำตาลพันธุ์ชิวาว่ากำลังเห่าใส่ต้นการบูนส่วนบนกิ่งของต้นการบูนมีแมวลายดำสลับขาวอยู่หนึ่งตัวมันสะบัดหางขึ้นพร้อมกับส่งเสียงร้องไปยังด้านล่างหากดูจากภายนอกภาพเหตุการณ์นี้คงดูปกติสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์ที่พบเห็นได้บ่อยๆแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือทั้งสุนัขและแมวคู่นี้กำลังส่งเสียงร้อง ส่วนแมวตัวนี้ชื่อจ่าอายุประมาณแปดเดือนตัวเล็กกว่าเจิ้งท่านนิดหน่อยเพราะสีขนของมันเหมือนแมวในการ์ตูนเรื่องนักสืบแมวดำจึงถูกตั้งชื่อให้ว่าจ่าในขณะเดียวกันมันเป็นหนึ่งในเพื่อนตัวร้ายของเจิ้งท่านนับตั้งแต่เขาได้กลายเป็นแมวแมวตัวนี้มีจุดเด่นอยู่สองประการคือเป็นนักสู้หากเกิดการทะเลาะขึ้นมามันจะสู้แบบไม่คิดชีวิตอีกประการหนึ่งก็คือเลียนแบบเสียงเห่าของสุนัขได้มันมีความเป็นหมาอยู่ในตัวสูงตอนที่เจิ้งท่านได้พบกับจะเป็นครั้งแรกนั้นมันกำลังนั่งอยู่บนหินก้อนใหญ่ที่สูงหนึ่งเมตรกว่าๆพลางส่งเสียงเห่าไปทางสุนัขชิวาว่าแต่พอจะสังเกตเห็นเจิ้งท่านมันจึงค่อยๆเปลี่ยนจากเสียง ไปเป็น อันที่จริงตอนนั้นเสียงเห่าของจะฟังดูแปร่งๆไปหน่อยแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปภาษาสุนัขของมันก็เริ่มที่จะชัดเจนขึ้นคนทั่วไปหากฟังแค่เสียงก็คงแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงจริงหรือเสียงเลียนแบบอีกทั้งเวลาจะเหนื่อยมันยังชอบเอาลิ้นห้อยออกมาหอบเหมือนตัวเองเป็นสุนัขอีกต่างหากดังนั้นเจิ้งท่านจึงมักจะสงสัยว่าแมวตัวนี้มีวิญญาณของสุนัขสิงร่างอยู่หรือเปล่าเจิ้งท่านไม่สนใจด้านนั้นอีกต่อไปเขาหาวขึ้นหนึ่งทีแล้วหมอบนอนต่อเขาไม่สนใจถึงความเป็นอยู่ของจ่าเท่าไหร่นักเพราะทั้งจ่าและชิวาว่าตัวนั้นทะเลาะกันมาตั้งแต่เด็กๆประสบการณ์สูงทั้งคู่หากจะถามว่าทำไมจ่าถึงได้ชอบทะเลาะกับชิวาว่าตัวนั้นหลักก็สาเหตุคงมาจากชิวาว่าตัวนี้เป็นสุนัขตัวเล็กที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงของที่พักอาศัยทางฝั่งตะวันออกตัวเล็กๆย่อมข่มง่ายเป็นที่รู้ดีของบรรดาแมวเจิ้งท่านนอนจนถึงเสียงกริ่งหมดเวลาคาบสามดังจึงลุกขึ้นยืนแล้วบิดขี้เกียจจากนั้นจึงกระโดดลงมาจากต้นอูถงเดินไปตามทางเดินเล็กๆผ่านป่าต้นพีชไปก็จะมองเห็นกำแพงที่นี่คือโรงเรียนประถมในสังกัดของมหาวิทยาลัยชูหัวลูกๆของบุคลากรในโรงเรียนหรือญาติของบุคลากรต่างก็มาเรียนที่นี่เพื่อที่จะรับส่งได้สะดวกปลอดภัยไร้กังวลเจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนกำแพงเขามองห้องเรียนสองห้องที่อยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นหกจากนั้นจึงเดินเลาะกำแพงไปยังประตูโรงเรียนเจิ้งท่านรออยู่บนกำแพงที่ห่างจากประตูโรงเรียนยี่สิบกว่าเมตรอยู่ เจ็ดถึงแปด นาทีเสียงกริ่งเลิกเรียนก็ดังขึ้นมันไม่ใช่เสียงกริ่งชนิดที่แสบแก้วหูแต่เป็นดนตรีที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กผู้หญิงสวมชุดเดรสลายดอกไม้กระจุ๋มกระจิ๋มสะพายกระเป๋าเฮโลคิตตี้เดินออกมาจากตึกพอออกมาเธอก็มองมาทางเจิ้งท่านพอเห็นว่าเจิ้งท่านนั่งอยู่บนกำแพงดวงตาก็เป็นประกายพลางวิ่งเข้าไปหาพี่บอกว่าคาบสุดท้ายมีสอบย่อยต้องรอหน่อยยังไม่ทันที่เด็กน้อยจะพูดจบเจิ้งท่านก็เห็นคนคนหนึ่งเดินออกมาจากตึกแบกกระเป๋าหนังสือด้วยท่าทางเหมือนแบกกระสอบผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนรังนกกำลังวิ่งมาทางพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่สดใสพร้อมกับชูสองนิ้วให้เจิ้งท่านและเด็กน้อยดูท่าทางคงทำข้อสอบในคาบสุดท้ายได้ไม่เลวเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อเจียวหยวนเป็นลูกของบ้านที่รับเลี้ยงเจิ้งท่านในตอนนี้เขาเรียนอยู่ชั้นป หก ส่วนเด็กผู้หญิงชื่อกู้โยจือเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจียวหยวนด้วยเหตุผลบางประการหลังพ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันแม่ของเจียวหยวนก็ได้ไปรับมาอยู่ด้วยกันจากต่างประเทศ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป สอง เจียวหยวนรับกระเป๋าหนังสือของกู้โยจือมาถือไว้เด็กสองคนกับแมวหนึ่งตัวเดินออกจากโรงเรียนเดินไปทางที่พักอาศัยฝั่งตะวันออกดูนั่นแมวของบ้านเจียวหยวนมารับพวกเขาอีกแล้วมีคนพูดขึ้นหลายคนที่ได้พบพวกเขาบนถนนต่างก็คุ้นเคยกับภาพเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้เกือบสามสัปดาห์แล้วนับตั้งแต่เปิดเรียนช่วงแรกเรื่องนี้เป็นประเด็นที่คนรอบตัวมักจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันหลังอาหารบริเวณที่พักอาศัยอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเดินไปไม่เกินสิบนาทีก็ถึงบ้านของครอบครัวเจียวอยู่ทางฝั่งตะวันออกตึกบีชั้นห้าที่นี่ก่อนเข้าตึกจะต้องใช้คีย์การ์ดในการเปิดประตูเจียวหยวนเอาบัตรที่อยู่ในพวงกุญแจแต่ปุ๊บประตูก็เปิดทันทีในพวงกุญแจของเจียวหยวนมีบัตรกลมๆเล็กๆซึ่งก็คือคีย์การ์ดของประตูเข้าตึกคนที่พักอาศัยอยู่ในตึกสำหรับบุคลากรโรงเรียนนี้แทบจะทุกคนต่างก็มีคีย์การ์ดที่คอของเจิ้งท่านก็มีป้ายกลมๆแขวนไว้หนึ่งอันแต่ดูจะพิเศษกว่าตรงที่ด้านหน้าเป็นรูปของเจิ้งท่านส่วนด้านหลังเป็นที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของครอบครัวเจียวคีย์การ์ดกับบัตรประจำตัวสัตว์เลี้ยงแบบ two in one นี้เป็นสิ่งที่พ่อของเจียวหยวนไปสั่งทำโดยเฉพาะพอเข้าตึกเจิ้งท่านก็มองไปที่ระเบียงบ้านที่อยู่ชั้นหนึ่งตอนนี้ไม่พบเจ้าอ้วนอยู่ที่ระเบียงสงสัยจะถูกพาไปพบปะเยี่ยมญาติในเวลาอาหารแบบนี้ประตูบ้านของครอบครัวเจียวจะถูกเปิดทิ้งไว้เสมออย่างไรเสียนี่ก็เป็นที่พักอาศัยของบุคลากรในโรงเรียนเข้าออกต้องมีคีย์การ์ดอีกทั้งยังมีกล้องวงจรปิดอีกด้วยระบบการรักษาความปลอดภัยที่นี่ดีกว่าที่พักอาศัยข้างนอกอยู่มาก แม่ของเจียวหยวนกำลังทำกับข้าวแต่ในห้องรับแขกกลับมีเสียงคนพูดคุยกันถ้าอย่างนั้นเรื่องโฆษณาก็ขอรบกวนอาจารย์ด้วยนะครับพอเจิ้งท่านเดินเข้าประตูฝีเท้าก็หยุดชะงักเขาคุ้นเคยกับเสียงนี้มากมันเป็นเสียงของเฒ่าแก่แซ่กัวร้านขายของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยฉู่หัวพี่ชายของเขาเป็นสัตวแพทย์ตอนที่เจิ้งท่านไปฉีดวัคซีนก็เป็นพี่ชายของเขานี่แหละที่เอาเข็มทิ่มเข้าให้เมื่อสัปดาห์ก่อนเจิ้งท่านได้ยินแม่ของเจียวหยวนพูดว่าเสี่ยวกัวอยากให้เจิ้งท่านไปถ่ายโฆษณาอาหารแมวถ้าอย่างนั้นวันนี้ที่มาหาก็คงเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
กดติดตามและให้กำลังใจได้ที่เจียเจี๋ย เล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ